วิธีเช็ดยางที่ถูกวิธีต้องเช็ดแบบนี้ ขับรถต้องดูแล
นะครับดูวิธีขัดยาง ที่ถูกวิธี
ไม่ใช่ว่าขับอย่างเดียว ขับอย่างเดียวเด็กเมื่อวานเขาก็ขับได้ ขับเราต้องดูแลรักษา นี่
อันนี้น้ำยา
แว็กซี่
แว็กซี่ธรรมดาใช่ไหมนี่
ของแท้
ของแท้เลย
ของแท้เลย
สั่งมาจาก
สั่งมาจากเซเว่น
เซเว่น เช็ดได้สวยงาม มันก็รถเราก็ดูดีเด้นี่เนาะ
รถไปล้างเช็ดล้อมันก็สวยแล้ว ดูดีกว่าอีก ไม่ใช่ได้ขับอย่างเดียว
แล้วโดนน้ำมันจะด่างไหมนี่
โอ้ไม่มีด่าง
ไม่มีด่างเนาะ
ดำเหมือนเดิม
ถ้าของไม่ดีมันก็จะด่างเนาะ
ไม่ใช่ว่า